ดาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่
ยังรอให้โลกได้รู้จะไปสุดทางไปไกลได้ดูชีกดซ้ำซ้ำเลือกทำสิ่งใด ยอมใจ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็นเชื่อมใจไม่ต้องลงและตา ปล่อยออกมา ไม่ซ่อนเร้นเผชิญมันด้วยความกล้า ฉันจะยืนตรงนี้เรื่อยไป ปาฏิหาริย์ ไม่ขอคิดหวนคืนไป ความหลังไม่อาจคืนมา เป็นตัวเรา อย่างที่เป็น ขอที่ได้ตะวันส่องฟ้า ปล่อยออกมา อย่าซ่อนเร้นเด็ดดีไปแห่งนี้กา ฉันจะยืน แสงแรงกล้า ดาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่
และขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงจาก ดี เอ็ม ซี พี อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ว้าว เรียกว่าเป็น สามสิบนาทีที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ จริงๆได้มาอยู่ชั้นล่างเวทีนะคะได้สัมผัสถึงความรักของเหล่าแฟนๆดิสนีย์ทุกคนค่ะที่ถ่ายทอดออกมานะคะผ่านบทเพลงจากทางทีมของ ดี เอ็ม ซี พี ซึ่งในทุกๆวันนะคะตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะ เราจะได้มีโอกาสรับชมการแสดงนะคะจากเหล่านักแสดงจาก ดี เอ็ม ซี พี ทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของเราอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะเรียกได้ว่าครั้งนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าเป็นครั้งแรกใน Southeast Asia นะคะหลายท่านค่ะอยากจะทราบว่าที่มาที่ไปในการจัดงานครั้งนี้คืออะไรและโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอกราบเรียนเชิญนะคะผู้บริหารท่านแรกคุณปรีชาอาจารย์มงคลค่ะผู้อำนวยการลิขสิทธิ์สินค้าอุปโภคบริโภคประจำอยู่วอลต์ดิสนีย์ประเทศไทยและเวียดนามขึ้นมาด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือค่ะและอีกท่านนะคะเรียนเชิญคุณชาคริตทิพยสัมฤทธิ์ค่ะที่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตทจำกัดค่ะเรียนเชิญด้านบนเว